เพราะว่าผมมีความรักนะครับผมมองเห็นสองรอยยิ้มเนี่ย คือบอกกับตัวเองเสมอครับว่า มันเป็นรอยยิ้มที่แบบ เราได้จากธุรกิจนี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราตัดทางเก่าเผาสะพานทิ้งเราฝากชีวิตไว้กับ Univer นะครับแล้วสิ่งที่ Univer ให้ตอบแทนมากกว่านั้นนะครับลูกคนนี้นะครับครอบครัวผมทั้งครอบครัวธุรกิจคือลูกคนหนึ่งของผมเหมือนกันที่ผมเลี้ยงเขาอย่างทนุถนอมมากว่าเจ็ดปี แต่เจ็ดปีของธุรกิจนี้มันเติบโตอย่างมั่นคงจนวันนี้มันเลี้ยงผมได้ทั้งครอบครัวและเลี้ยงส่งต่ออีกได้หลายๆครอบครัวปรบมือให้กับธุรกิจที่ยิ่งใหญ่นี้ด้วยนะ ครับ วันนี้นะครับ ผมบอกเลยครับว่าความรัก นะครับความรักคือความยิ่งใหญ่นะครับถ้าเรายังไม่รู้จักการให้นะครับพลังที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมดเนี่ยจะยังไม่เข้ามาสู่เรานะครับวันนี้นะครับผมภูเบศรวัชรหิรัญนะครับผมเองครอบครัวผมเองครอบครัวผมทำได้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนที่นี้ทำได้ทุกคนที่นี้ทำได้ทุกคนที่นี้ทำได้แน่นอนครับขอบคุณครับ